ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์นะคะ tense ทั้ง สี่ ที่พวกเราได้เรียนไปเนาะ ซึ่งนะคะเราก็ได้เรียน present ไปใช่ไหมคะ ซึ่งประกอบด้วย present simple แล้วก็ present con นะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น past นะคะ ซึ่งก็มี past simple แล้วก็ past con นั่นเอง เราเรียนไป สี่ tense แล้วนะนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการวิเคราะห์กันว่าแต่ละ tense เนี่ย พอเราเจอข้อสอบที่เป็นแนว tense นะคะ เราจะแยกการใช้ยังไงนะคะ ก่อนจะทำข้อสอบ tense ได้นะคะ เราต้องรู้อะไรก่อนนะคะ อย่างแรกที่เราต้องรู้เลยก็คือเราจำเป็นจะต้องรู้ว่าแต่ละ tense ใช้อย่างไรนั่นเอง คราวนี้เราจะมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ตัวแรกที่เราเรียนไปก็คือคำว่า present simple นะคะ present simple เนี่ย พอพูดถึง present ใช่ไหมคะ present ก็หมายถึงเรื่องที่เป็นปัจจุบันนั่นเอง ส่วน present simple นะคะ ก็หมายถึงเรื่องในปัจจุบันนะคะ ที่พูดถึงอะไรที่เป็นความจริงนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวัน หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกติ แต่อยู่ในปัจจุบันนะคะ เรื่องที่เป็นความจริงก็อย่างเช่น ประยุทธ์จันทร์โอชา is a prime minister of Thailand นะคะ ประยุทธ์ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นใช่ไหมคะ นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเป็นความจริงใช่ไหมคะคำว่าเป็นก็คือคำกริยาก็คือคำว่า is นั่นเอง นะคะ หรือว่าอะไรที่เป็นกิจวัตรประจำวันเช่น uh, we study uh, English every Monday and Tuesday เราเรียนวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยทุกๆวันจันทร์กับวันอังคารก็คือมีคำว่า every หรือว่าเราดื่มน้ำตลอดนะคะ we always drink water อะไรประมาณนั้น หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกตินะคะ อย่างเช่นถ้าครูจะบอกว่าฝนตกใน ทุกๆเดือนสิงหา ครูจะสามารถพูดว่า the rain it rains อ่า it rains every August อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือใช้คำว่า it แล้วก็ rains ที่เป็นคำกริยาตามปกติได้เลย อ่ะต่อไปเรามาดูตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองก็คือ present continuous นะคะ present continuous เวลาเราพูดถึง continuous เนี่ยนะคือ เป็นเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น นะคะ ณ เวลาที่พูด เพราะว่าเป็น present ใช่ไหม หรือว่าช่วงนี้ หรือว่ากำลังจะเกิดขึ้น อย่างเช่น I am speaking with you right now ฉันกำลังพูดกับคุณอยู่นะตอนนี้ นะคะ หรือว่า Thailand is having a bad time ประเทศไทยตอนนี้ช่วงนี้นะคะกำลัง อยู่ในช่วงที่ยากลำบากเลยนะคะ หรือว่ากำลังจะเกิดขึ้นเป็นยังไงนะคะ สมมติเรามองไปที่บนท้องฟ้า เราเห็นท้องฟ้ามันแบบ มืดครึ้มแน่นอนว่าฝนมันจะตกแน่นอนใช่ไหมคะครูก็สามารถว่าสามารถพูดว่า it's going to rain แบบนั้นก็ได้นะคะ ต่อไปตัวที่สามนะคะ ตัวสีเหลืองเนาะก็จะเรียกว่า past simple นะคะ อะไรที่เป็น past simple นะคะ เราเปลี่ยนจาก present เป็น past แล้วนะนะคะ past ก็หมายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ แล้วก็จบไปแล้วแค่นั้นเองนะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้กับเหตุการณ์ที่จบไปแล้ว เช่นการฆาตกรรมหรือว่าการเล่านิทานแบบนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น past continuous นะคะ past continuous นะคะก็หมายถึงนะคะเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้น แต่ว่าเกิดขึ้นกำลังเกิดขึ้นในอดีตนะคะ อย่างเช่นตอนที่ฉันกำลังขับรถอยู่ ฉันเจอหมาตัวหนึ่ง ครูก็สามารถพูดว่า I saw a dog while I was driving ก็คือฉันเห็นหมาตัวหนึ่ง ในขณะที่ฉันกำลังขับรถแบบนั้นก็ได้นะคะอ่ะคราวนี้วิธีแยกนะคะ เราเรียนไปแค่ สี่ ตัวนะ ซึ่งจริงๆ tense เนี่ยมี สิบสอง tense นะคะ แล้วก็สามารถกลับเป็นอีกแบบหนึ่งได้ด้วยนะ present แน่นอนว่า present เป็นอะไรที่เป็นปัจจุบัน ส่วน past เนี่ย เป็นอะไรที่เกี่ยวกับอดีตใช่ไหมคะ โอเค คราวนี้มันมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่เป็น simple นะคะ simple ก็จะเป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ แบบพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเฉยๆนะคะ หรือว่าพูดถึงเรื่องที่เป็นความจริงเป็นกิจวัตรเฉยๆ ส่วนอะไรที่เป็น continuous นะคะ อะไรที่เป็น continuous ก็หมายถึงกำลังเกิดขึ้นนะคะกำลังเกิดขึ้นนั่นเอง ขึ้นอยู่กับว่าเกิดขึ้นในอดีต หรือเกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ เวลาเราใช้ continuous เนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมี verb ing ถูกไหมกำลังเกิดขึ้นใช่ไหมคะอ่ากำลังเกิดขึ้น คราวนี้การที่จะใช้ verb ing ได้นะคะ มันก็ต้องมีอะไรสักอย่างนำหน้านะคะ ซึ่งนั่นเราจะไปดูในเรื่องโครงสร้างนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็อยากบอกให้ดูก่อนว่าในแต่ละ tense เนี่ย ก็มีวิธีการใช้ความหมายมันค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ พอความหมายแตกต่างกันโครงสร้างก็ต้องแตกต่างกันด้วยนะคะ โอเค มา ต่อไปตัวที่สองนะคะ เวลาทำข้อสอบเรื่อง tense เนี่ย เราต้องดูkeyword ในประโยคให้เป็นนะคะ มันจะมีตัวบอกนั่นนู่นนี่ว่าเราควรใช้ tense ไหน อย่างเช่นตัวแรกนะคะ present simple นะคะ ก็ keyword ก็จะเป็นคำแสดงความบ่อย เช่นอะไรบ้างคะ อย่างเช่น always usually sometimes often never hardly อะไรประมาณนั้นนะคะ หรือบอกว่าทำอะไรบ่อยแค่ไหน Three times a day, twice a month, once a year, every day ก็ได้นะคะ ทุกวันวันละสามครั้งหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นคำที่บอกความบ่อยความถี่นั่นเองนะคะ ต่อไปตัวที่สองนะคะ present con present con คำบอกเวลาก็จะเป็นอย่างเช่นคำว่า now หรือว่า uh, at this time นะคะ currently currently แปลว่าในปัจจุบันนะคะ หรือว่าคำว่า look, listen look ก็แปลว่าดูนั่นสินะคะ หรือว่า listen ดูนั่นสิ อยู่ดีๆ ถ้าเราขึ้นประโยคมาว่า look นะคะ ไม่มีประธานอยู่ตรงนั้น มันเป็นคล้ายๆกับประโยคคำสั่งที่บอกให้เราทำนั่นทำนี่ look ก็คือดูนั่นสิ listen ก็คือฟังนั่นสิอะไรประมาณนั้น แสดงว่าน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแหละ เขาก็เลยบอกให้เราดูหรือว่าบอกให้เราฟังนะคะ ต่อไปตัวที่สามนะคะ ตัวที่สามก็คือ past simple นะคะ past simple ก็keyword ก็จะเป็นคำบอกเวลาในอดีตนะคะ อย่างเช่นพวกคำว่า ago หรือว่า last อะไรแบบนี้ yesterday อะไรประมาณนั้นนะคะ the day before yesterday อ่าต่อไป past continuous นะคะคำบอกเวลาที่เป็นอดีตแล้วก็มีความชัดเจนนะคะ แสดงให้เห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ มันจะมีคำว่าคำว่าอะไรนะอ่ามีคำว่า while แบบนี้ใช่ไหม มีคำว่า while ด้วย บางครั้งก็ไม่มีนะคะ แต่ว่าเรามองรูปแบบประโยคแล้วมันจะเห็นว่าเออต้องการบอกให้ชัดเจนนะว่าในอดีตเรากำลังทำหรือว่าไม่ได้กำลังทำอยู่นะคะอ่ะต่อไปนะคะ เราก็ดูโครงสร้างประโยคให้เป็นนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่ประโยคบอกเล่าก่อนนะคะ ตัว present simple ไม่ว่าจะเป็น past หรือว่า present นะคะ เริ่มแรกครูเขียนที่ประธานก่อนเลยนะ ประธานนะคะ ประธานทุกอย่างต้องมีประธานนะคะ เพื่อความง่ายนะคะ หลังจากประธานก็ต้องมีกริยาถูกไหมนะคะ เรามาดูตรง simple simple ที่แปลว่าง่ายๆนะคะ อะไรที่เป็น simple จะบวกกริยาแค่ตัวเดียว present simple ก็จะบวกกริยาช่องหนึ่ง ส่วน past simple จะบวกกริยาช่องที่สองแค่นั้นนะคะ แต่คราวนี้มันจะมีหมายเหตุนิดหน่อยนะคะ ตรง present simple เนี่ยจะมีการเติม s ที่คำกริยานะคะ เติมคำ s ที่คำกริยาเมื่อประธานนะคะ เหงา นั่นเอง กฎการเติม s ที่คำกริยาเมื่อประธานขี้เหงานะคะ มองเห็นชัดไหมเดี๋ยวขอเปลี่ยนปากกาแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะประธานเหงาเป็นยังไงนะคะ อย่างที่เคยสอนไปเนาะประธานเหงานะคะ ก็คือเป็นคนที่เรากล่าวถึงแล้วเขามีแค่คนเดียวนะคะ แต่ถ้าประธานเป็นผู้พูด เช่น I หรือว่าประธานเป็นผู้ฟังเช่น you I กับ you คุยกันไม่มีทางเหงาใช่ไหมถึงจะมีแค่คนเดียวนะคะ แต่คนที่เรานินทาเช่น คุณแม่หรือคุณพ่อนะคะ ถ้ามีแค่คนเดียวเขาเหงาครูก็จะเติม s ให้ เช่น she sleeps, he drinks, teacher may eats อะไรประมาณนั้นนะคะ ตัวที่สองนะคะ present con นะคะ แล้วก็ Past con นะคะ อย่างที่เคยบอกไปอะไรที่เป็น continuous ใช่ไหม continuous เขาจะเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีปากกาสักครู่นะ อะไรที่เป็น continuous จะมี verb ing นะคะ แล้วก็มี verb ing นี่คือกฎของ continuous เลยนะคะว่าต้องมี verb ing แต่ก่อนจะมี verb ing ได้เนี่ย มัน verb ing ลอยๆ ไม่ได้ถูกไหม มันจะต้องมี verb to be อยู่ข้างหน้านะคะ อะไรที่เป็น continuous จะต้องมี verb to be ตามด้วย ing นะคะ แต่คราวนี้ verb to be เราก็ต้องพิจารณาจากเป็น verb to be ที่เป็น present verb to be ที่เป็นปัจจุบัน หรือ verb to be ที่เป็นอดีตนะ เรานึกถึงกริยา สาม ช่องนะ คราวนี้ present con นะคะ verb to be ที่เป็นปัจจุบันนะคะ verb to be ที่เป็นปัจจุบันใช่ไหม ก็คือ is am แล้วก็ are นะคะ บวกด้วย verb ing อืมส่วนตัวที่สองนะคะ ก็ verb to be เหมือนกัน แต่แค่ verb to be ที่เป็นอดีตนะคะ verb to be ที่เป็นอดีตก็คือ was กับ were แล้วก็บวก verb ing แค่นั้นเองนะ วิธีดูง่ายๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการที่เราจะทำข้อสอบที่เป็นโครงสร้างวิชาภาษาอังกฤษเนาะอ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูประโยคปฏิเสธบ้าง แน่นอนการที่เราจะทำประโยคปฏิเสธ หรือประโยคคำถาม เราก็แค่ใส่คำว่าอะไรเข้าไปคะ ใส่คำว่า not ใส่คำว่า not เข้าไปนะคะ ใส่คำว่า not หลังกริยาช่วย อืม ประโยคปฏิเสธหรือว่าประโยคคำถามต้องมีกริยาช่วยนะคะ หลังกริยาช่วยเท่านั้น ถ้าไม่มีกริยาช่วยนักเรียนต้องเอากริยาช่วยเพิ่มขึ้นมา อย่างเช่น ประโยค present simple ก่อนนะ ถ้าครูเขียนว่าฉันกินข้าวทุกวันใช่ไหม ครูจะพูดว่า I eat every day เป็นเรื่องปกติที่เราจะกินข้าวทุกวันใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้ประโยคปฏิเสธครูบอกว่าก็แค่ใส่ not เข้าไป ครูไม่สามารถเขียนว่าเขียนว่าอะไรนะ I not eat แบบนี้ได้ใช่ไหมคะ หรือว่าจะเขียนเป็น I eat not แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ มันจะงงนะคะ ประโยคนี้คืออะไรที่เป็น present simple กับ present past simple เนี่ย มันอยู่ในรูปที่ยังไม่มีกริยาช่วยนะคะ เราก็แค่ใส่กริยาช่วยไปก่อนนะคะอ่ะขอประโยคนั้นอีกทีนะ I eat ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะบอกว่าไม่กิน ก็แค่ใส่คำว่า I don't eat เข้าไป นักเรียนพอมองเห็นอะไรไหม แสดงว่ากริยาช่วยก็คือคำว่า don't หรือ do not นั่นเองนะคะ แสดงว่าถ้าเราจะเขียนประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธของ present simple นะคะอ่ะเราตัดกริยาตรงนี้ออกก่อน แสดงว่าเราจะใส่ do ถ้าเป็นคนขี้เหงาก็ต้องใส่ does ตามด้วยคำว่า not คราวนี้เราจะใช้กริยาช่องหนึ่งไม่ได้แล้ว เราจะต้องใช้กริยาที่ไม่ผัน หรือครูเรียกว่า verb infinitive นั่นเองนะคะอ่ะมันเป็นยังไงนะคะ ถ้าครูเขียนว่า he eats ใช่ไหม อย่างที่ครูเคยสอนไปอ่ะ eats เขาเหงาก็เลยกินก็เลยต้องเติม s แต่ถ้าเขาไม่กินนะคะ ครูก็ต้องเขียนว่า he doesn't eat ครูไม่ต้องมาเติม s ตรงนี้อีก เพราะว่า s มาอยู่ตรงคำว่า doesn't แล้วนะคะ มันจะซ้ำซ้อน อันนี้คือกฎของมันนะคะอ่ะข้ามมาดูตรง past simple บ้างนะคะ past simple นะคะ อย่างเช่น เมื่อวานกินข้าวใช่ไหม เมื่อวานกินข้าวจะพูดว่า I ate ถ้าไม่กินจะใช้ I don't eat ไม่ได้นะคะ กริยาช่วยของ I ate ของ past simple นะคะ ก็คือ I did not eat จะพูดว่า I did not eat ไม่ได้ แสดงว่าเวลาเขียนประโยคปฏิเสธเนี่ย เราเอากริยาช่องสองออกไปก่อนนะคะ เราแค่ใส่คำว่า did แล้วก็ not เข้าไป เหมือนกันตามด้วยกริยาที่ไม่ต้องผัน นักเรียนมองเห็นความเหมือนกันไหมคะใช้กริยาที่ไม่ต้องผันนะคะ เพราะว่าช่องสองเนี่ย มันมาอยู่ตรงคำว่า did การเติม s อะไรต่างๆ มันมาอยู่ที่คำว่า do หรือ does ไปแล้ว มันเป็นกริยาช่วยที่ช่วยแบกรับทุกอย่างนะคะ ต่อไปตรง continuous นะคะ ตรงนี้จะง่ายหน่อยนะคะ sorry continuous นะคะ มีกริยาช่วยคือคำว่า was were แล้วก็ is am are ไปแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือแค่เติมคำว่า not เข้าไปหลังตัวนี้นั่นเองอดูง่ายขึ้นไหมนะคะอะลองดูอีกทีหนึ่งนะคะ ประโยคปฏิเสธนะคะก็เป็น don't นะคะ หรือเป็น doesn't ตามด้วย verb ที่ไม่ผัน ถ้าเป็น past simple นะคะก็คือ did not นะคะ ตามด้วย verb ที่ไม่ผัน ส่วน present con นะคะก็คือ is not am not are not ตามด้วย verb ing คงรูป verb ing ไว้เหมือนเดิมนะ เพราะว่าเป็น continuous นะคะ ส่วน past continuous ก็คือ was not นะคะ แล้วก็ were not นั่นเอง ส่วนประโยคคำถามนะคะ เหมือนเดิม ครูเคยบอกว่าประโยคคำถามนะคะ ให้เอากริยาช่วยย้ายมาไว้ข้างหน้านะคะ ก่อนอื่นครูขอตัดสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกก่อนนะคะ ครูขอยืม tense ของประโยคก่อนหน้านี้นะ ตัดคำว่า not ออกไปนะคะ ไม่เกี่ยวนะคะ not เป็นประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถามก็เหมือนกันใช้กริยาช่วยนะคะ แต่กริยาช่วยต้องย้ายมาไว้ข้างหน้านะคะ อย่างเช่นตรงนี้ก็ย้ายมาไว้หน้าประธานแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็ย้ายขึ้นมาไว้หน้าประธาน อันนี้ก็ย้ายขึ้นมาไว้หน้าประธาน อันนี้ก็ย้ายขึ้นมาไว้หน้าประธานอ่าเขาฉัน เฮ้ยไม่ใช่ คุณชอบการ์ตูนไหม ก็จะเป็นคำว่า do you like cartoon อืมเขากำลังอาบน้ำอยู่ไหมนะคะ อันนี้ขึ้นมาก่อนก็จะเป็น is he taking a shower แบบนั้นนะคะ past simple เหมือนกัน เมื่อวานไปโรงเรียนไหมนะคะ ตรงนี้มาก่อนนะ Did you go to school yesterday? เมื่อวานกำลังอ่านหนังสืออยู่หรือเปล่านะคะ Were you reading yesterday afternoon? แบบนั้นพอจะมองภาพออกไหมมันยากนิดนึงนะ ตอนนี้แค่ สี่ tense นะคะ ถ้ามี สิบสอง tense เนี่ยดีกัน แต่เหมือนครูจะจำได้นะว่าตอนม สาม เราเรียนเรื่อง past simple กับ past con คู่กันแล้วนะคะ นักเรียนน่าจะไม่มีปัญหานะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อสอบนะคะ ของทั้ง สี่ tense นี้กันว่าเราจะใช้ tense ไหนนะคะอ่ะสมมติข้อนี้นะคะ มีคำว่า she sick whenever she eats shrimp. She's allergic to it นะคะอ่ะ she sick นะคะ ก็มีคำว่า get มา คือเราต้องเอาคำว่า get เนี่ย ไปเติมตรงนี้นะคะ ในข้อสอบสามารถ get สามารถเป็น choice ได้อะไรได้บ้างนะคะ เริ่มแรกเป็น get แบบนี้ เป็น gets แบบนี้ เป็น is am are getting ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น got ก็ได้ หรือว่าจะเป็น was were แล้วก็ตามด้วยคำว่า getting ก็ได้นะคะ เดี๋ยวตีตารางให้ชัดเจนเลยดีกว่า แบบนี้นะคะ มันสามารถมีได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีได้ แปด choice เลยนะคะ ว่าเราจะใช้ตัวไหน อย่างแรกเราก็ลองพิจารณาประโยคนี้ก่อนว่ามันเป็นประโยคแบบไหนในสี่แบบที่เราเรียนมานะคะ ลองแปลดูอ่ะเธอเนี่ย พอ get sick จะแปลว่าป่วยนั่นเองนะคะ เธอมักจะป่วย whenever แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ เมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอกินกุ้ง เธอจะป่วย เอ อันนี้มันเป็นเรื่องแบบไหนนะนะคะ เป็นเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ ผ่านมาแล้ว หรือว่าเป็นปัจจุบันนะคะ She's allergic to it นะคะอ่ะเธอเนี่ยจะป่วยเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอกินกุ้งเข้าไป แสดงว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้น ถ้าเป็นเรื่องปกติเราก็ตัด choice ที่ไม่จำเป็นได้เลยนะคะ เริ่มแรกไม่ได้กำลังเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ได้เป็นอดีตแน่นอน ไม่ได้เกิดกำลังเกิดขึ้นในอดีตแน่นอนนะคะ มันเป็นตัวนี้อ่านี่คือวิธีการตัด choice นะ คราวนี้จะใช้ตัวไหนระหว่าง get กับ gets นะคะ คราวนี้ดูประธาน she แปลว่าหล่อนเป็นคนที่เรากล่าวถึงใช่ไหมหล่อนเป็นบุคคลที่สามแล้ว she มีคนเดียว หล่อนเหงา ถูกไหมคะ ถ้าหล่อนเหงานะคะ แน่นอนอันนี้ต้องตอบคำว่า gets ที่เติม s แบบนี้นะคะ นี่คือการคิดวิเคราะห์ในข้อสอบที่มีหลาย choice นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง tense นี่เองนะอ่ะมาดูข้อ สองบ้างนะคะ Look ดูนั่นสิ Those guys again นะคะ แล้วก็มีคำว่า fight อ่ะ เรามาดูว่า choice ของเราสามารถเป็นแบบไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวครูจะตีตารางก่อนว่ามันจะเป็นแบบไหนได้บ้างนะคะ ใน สี่ tense ที่เราเรียนนะคะอ่ะสามารถเป็น fight แบบนี้ก็ได้ เป็น fights แบบนี้ก็ได้ เป็น is am are แล้วก็ตามด้วยคำว่า fighting ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น F O U G H T สู้ไปแล้วก็ได้นะคะ หรือว่ากำลังสู้อยู่ในอดีตก็ได้นะคะนะแปด choice เหมือนเดิมนะคะทำแบบไหนนะคะ คราวนี้มี keyword ตรงคำว่า look ดูนั่นสิ Those guys ก็คือพวกคนเหล่านั้นน่ะหรือพวกผู้ชายกลุ่มนั้นน่ะ again อีกแล้วนะคะอืม fight แปลว่าต่อสู้นะคะ ดูนั่นสิ ผู้ชายต่อสู้กันอีกแล้ว ถ้ามีคำว่า look ใช่ไหมคะ อย่างที่เคยบอกไปเนาะ look ก็แปลว่าดูนั่นสิ แสดงว่าเหตุการณ์นั้นกำลังเกิดขึ้นนะคะ อ่ะไม่ได้เกิดขึ้นเป็นประจำนะคะ เอ๊ะ แต่มันก็เหมือนเป็นประจำได้เนาะ แต่มันมีkeyword คำว่า look ถูกไหม แสดงว่ามันกำลังเกิดขึ้นก็ตัด choice ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปได้เลยนะคะอ่ะคราวนี้เหลืออยู่สาม choice นะคะ ก็คือจะเป็น is fighting I am fighting หรือว่า are fighting นะคะอ่ะตัด choice ไหนก่อนดีนะคะ เริ่มแรกตัด am ก่อน เพราะ am ใช้กับ I ได้แค่คนเดียวนะคะ คราวนี้ประธานของประโยคคือคำว่า those guys guys แปลว่าผู้ชายหรือคนก็ได้นะคะ guys มีคนเดียวหรือหลายคนเติม s ขนาดนี้ เติม s ไปแล้วนะคะ แสดงว่ามีหลายคน มีหลายคนไม่เหงา ไม่ต้องเติม s อีก เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า อะไรคะ ตอบว่า are fighting แบบนี้นั่นเองนะคะ ดูสิผู้ชายเหล่านั้นกำลังสู้กันอีกแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ สาม he แล้วก็มีคำว่า a day off yesterday keyword อยู่ตรงคำว่า yesterday ซึ่งแปลว่าเมื่อวานนี้นะคะ and went for a walk นะคะ went แน่นอนว่าเเป็นเปลี่ยนสีปากกาก่อนนะ เป็น verb ช่องสองของ go verb ช่องสองก็คือเป็นอดีต ถูกไหม แล้วก็มีคำว่า yesterday ที่แปลว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็เป็นอดีตเหมือนกันนะคะอ่าแล้วก็ตัว choice ก็มีคำว่า take นะคะ เดี๋ยวจะกระจายให้ดูคำว่า take สามารถเขียนเป็นอะไรได้บ้างนะคะสี่ tense นะคะ เริ่มแรก take สามารถเขียนว่า take หรือ takes ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น is am are แล้วก็ตามด้วยคำว่า taking ก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องในอดีตก็คือคำว่า took ก็ได้นะคะ หรือถ้ากำลังเกิดขึ้นในอดีตนะคะ ก็จะเป็น was were taking ก็ได้นะคะ เราดูจากรูปแบบของประโยคก่อนนะ มันพูดถึงเรื่องเมื่อวานใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นช่องสองอีก แน่นอนว่าไม่ได้กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ตัดอะไรที่เป็นปัจจุบันออกไปนะคะเหลืออยู่สอง choice นะคะคำว่า take day off day off แปลว่าวันหยุด take day off ก็คือเหมือนใช้วันหยุดนั่นเองนะคะ ดูจากรูปประโยคเนาะ มีแค่คำว่า yesterday ไม่ได้ว่ามีความชัดเจนของเวลา หรือว่าไม่ได้กำลังสื่อว่ากำลังใช้วันหยุดอยู่ เพราะฉะนั้นครูขอตัด choice กำลังออกนะคะ แสดงว่าคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า took อย่างเดียวนะคะอืมเฮ้ข้อสุดท้ายแล้วนักเรียนสู้ๆอย่าเพิ่งหลับนะนะคะอ่ะมาดูตัวสุดท้ายกัน ข้อนี้เขาบอกว่า when I saw her เมื่อฉันเห็นเธอนะคะ saw เป็นช่องสองของ see นะคะเป็นอดีตเนาะอืม She a panic attack because of the spider in her room. ตอนที่ฉันเห็นเธอเนี่ย เธอกำลัง panic คือกำลังตื่นตระหนกนะคะ มีอาการตื่นตระหนก เพราะว่าแมงมุมที่อยู่ในห้องเธอนะคะ โอเค choice สามารถเป็น tense อะไรได้บ้างนะคะ ในสี่ tense ที่เราเรียนไปนะคะ ถ้านักเรียนเรียนไป สิบสอง tense ครูก็จะเอามาประมาณ ยี่สิบ choice ให้นักเรียนนะ เริ่มแรกนะคะคำว่า have สามารถกลายเป็น have หรือว่า has ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น is am are แล้วก็ตามด้วยคำว่า having ก็ได้ หรือจะเป็น had ไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น was กับ were having ก็ได้เหมือนกันนะ คราวนี้นะคะ ดูจากรูปประโยคเนาะ เมื่อฉันเห็นเธอนะคะ เธอกำลังเกิดอาการแพนิคเพราะว่าแมงมุมที่อยู่ในห้องเธอ เอ๊ะ ครูหลงพูดเฉลยไปแล้วหรือเปล่านะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต เพราะฉะนั้นเราตัดอะไรที่เป็นปัจจุบันออกก่อนนะคะ ก็คือ have has ตัดไปได้เลย กำลังตรงนี้ตัดไปได้เลยนะคะ เหลือสองตัวคือคำว่า had นะคะ เธอเกิดอาการแพนิคหรือว่าเธอกำลังเกิดอาการแพนิค เราใช้แบบไหนประโยคถึงจะสวยกว่า แน่นอนนะคะ ใช้ฝั่งนี้น่าจะสวยกว่าใช่ไหมคะ ใช้ฝั่งนี้น่าจะสวยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูขอพิจารณาจากตรงนี้ก่อนนะโอเคขอพิจารณาจากฝั่งนี้ก่อนนะคะอ่ะคราวนี้ตรงนี้นะคะก็จะเหลืออยู่สอง choice แล้วก็คือคำว่า was having หรือว่าใช้ were having คราวนี้กริยาของตรงนี้คือคำว่า she อย่างที่เคยบอกไป she เหงาหรือไม่เหงา ถ้าเหงา she กริยาก็ต้องเติม s เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือคำว่า was having นั่นเอง ตัด were ออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องตาม grammar ที่สุดนะคะ พอแปลออกมาดูเนี่ย ตอนที่ฉันเห็นเธอ เธอกำลังเกิดอาการแพนิคเพราะว่าเห็นแมงมุมในห้องอ่านะคะ แต่ถามว่าในชีวิตประจำวันนะคะ สามารถใช้อันนี้ก็ได้นะคะ แต่มันก็จะงงๆนิดนึง ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ถือว่าเป็นเข้าใจ แต่ว่าถ้าในเชิงข้อสอบอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าเราไปทำข้อสอบนะคะ ก็เราก็จะคำนึงถึงว่าแต่ละ tense มันสื่อความหมายยังไงมากกว่านะคะ โอเค หมดแล้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยวครูจะฝาก quizzes ไปให้นักเรียนทำเหมือนเดิมนะคะ รู้สึกว่าจะมีทั้งหมด สิบสอง ข้อนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง ข้อ ก็ให้นักเรียนทำให้ได้ ทำให้ได้ สิบสอง ข้อนะคะ นะทำให้ได้เต็มนะคะ อยากได้คะแนนเท่าไหร่ก็ทำให้ได้เท่านั้น โอเคไหมนะคะอ่ะให้ทำสิบข้อขึ้นไปแล้วกันนะคะ ถูก สิบ ข้อเมื่อไหร่ก็แคปมาส่งครูนะคะ แล้วก็จะบอกว่า quizzes นี้นะคะ ครูจะตั้งให้หมดเวลานะคะ ตอนวันเสาร์นะคะ วันเสาร์หน้านะคะ ประมาณเที่ยงละกันนะคะ ถ้าใครเล่นหลังจากนี้แล้วนะคะ ก็จะไม่ได้คะแนนตรงนี้ไปเนาะ งานนี้มีค่า ห้า คะแนนนะคะ ก่อนที่เราจะสอบเก็บคะแนนปลายภาคกันนะ ซึ่งครูก็ใจดีให้คะแนนกับนักเรียนมาแล้วนะคะ เออ แล้วก็การบ้านก่อนหน้านี้ก็มีลอกกันมานะ ก็นะพวกเราม สี่ ม ห้า แล้วเนาะทำแบบนั้นมันไม่ค่อยน่ารักเลยใช่ไหมคะ เราเห็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทุจริตอะไรต่างๆ เราก็ไม่ควรทำตามเขา ถ้าเราอยากให้ประเทศไทยเราเจริญถูกไหมนะคะ ก็ฝากเรื่องนี้กับนักเรียนด้วยนะคะ โอเค ไว้เจอกันตอนเปิดเทอมเนาะ โอเค สู้ๆนะ บ๊ายบาย